เดี๋ยวนี้เรามาสร้างบ้านดีกว่านะ ไป ไปขุดไม้มาเยอะๆ เราจะรื้อเต็นท์นี่ออกด้วย รื้อเลย เราจะได้สร้างบ้านให้ เอ็น พี ซี ด้วย
ทำเตียงนอนด้วยเพราะว่ามีคนแก่เยอะมาก
ได้ ทำเยอะๆเลย รื้อทิ้ง รื้อทิ้ง ช่วยกันรื้อ เราจะย้ายที่นอนไปไว้บ้านใหม่ แล้วก็ เอ่อ ทำเตียงเยอะๆ เราจะได้ขยายเผ่าพันธุ์ เอ็น พี ซี กัน
แล้วก็ชั้นหนังสือนี่ แล้วก็ต้องออกไปด้วย ได้หนังสือ ผมได้หนังสือ
แย่
ดูที่หนังสือนี้มีอะไรบ้าง มันไม่ได้ ใช่ ไม่ได้
ที่ขุด ที่ขุดดิน ไม่มีไม้เลย ไม้อยู่ไหนหมด
แร่อะไรเนี่ย แร่อะไรตกลงมา อะไรเป็นรังไฟตรงนั้นนี่แร่อะไร อิฐ อ๋อ แร่อิฐก็คือเต็นท์นี้ โอ้ ดูสิ
ฮะ อะไร
อ่ะปลาหมึกเรื่องแสงสองสามตัวเลย
เอาดินไม่พอ
อันนี้ติดเลย
ไปขุดดินก่อน อะไรเนี่ย
อืม ปะการังมั้ง ไม่รู้ เราไปขุดดินจากไหนอ่ะ
ยังไง ก็ห้องฐานทัพนายไง
ลืมแล้ว อ๋อ ลืมเลย
มีดินอยู่ ดินเพียบเลย
แล้วห้องฐานทัพกลายเป็นห้องขุดดิน เยอะจริงด้วย
จะได้ขยายพื้นที่เกาะ
อืม
เดี๋ยวคลิปนี้เราต้องสร้างบ้านให้เสร็จ เสร็จนะ เข้าใจไหมเนี่ย ต้องสร้างบ้านให้เสร็จ
ใจ
เคลียร์โครงออกก่อน
โอเคตอนนี้ที่ขุดผมพังเรียบร้อยแล้วก็ทำใหม่เรียบร้อย ทำที่ขุด ไม่ ไม่ไม่มีหินเลยสักอันเดียว อืม ตู้เรื่องแสงมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ไม่รู้หรอก
ยิงธนู ไม่ตรง
โอ๊ย มือลั่น
ไม่ตรงเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงเป๊ะเลย เอาหิน หินอยู่ตรงนี้ ออกมาประมาณนี้
เอาดินมาให้หมด
ที่ขุด
ดินหยาบด้วย เราจะสร้างบ้านตรงนี้นะ ข้างหน้าก็เป็นสวนข้าวเรา
ขุด ขุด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 
ขุดดินมาเยอะๆ ต้องการดิน
ที่ขุดมันจะพังไหมเนี่ย
มีดินหยาบด้วย แล้วเราเอาโฮมาพรวนที่เป็นดินธรรมดา
โอเค ขุดขุดขุด
ใครที่ไม่ได้จัดพรวนดินแบบนี้
ใส่ดินมาเต็มเลยเนี่ย
ต้นไม้กัน เดี๋ยวเราสร้างเตียงมาเยอะๆ เตียง เตียง
ตั้งตรงนี้ด้วย
เตียงแบบนั้นแหละ ไปสร้างดิไม่ต้องทิ้งมา
เอาดินไปเยอะ
ไปสร้างเองเลย ไปขยายเองเลย เดี๋ยวจัดการส่วนเตียงก่อน เพราะว่าเราต้องเพิ่มเผ่าพันธุ์ เอ็น พี ซี
เอ็น พี ซี
เอ่อ
เก็บของก่อน
เอ้า ใครมาทิ้งแอปเปิลทองไว้ ทิ้งไว้ทำไม
อ๋อไม่แอปเปิลทองผม
อยู่ในกล่องแล้ว
ตื่นนะ
ในกล่องนี้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ยังไม่โตหรอกเนี่ยไม่กระดูกอ๋อจะได้
เราก็ฟาร์มอาหารให้เขานะ
ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม
ดูสิ ก็ทำไมเราไม่ปลูกไอ้นี่แล้วอะ เอ่อ แครอท
รู้แล้วว่าต้องทำยังไง เอ็น พี ซี นอนแล้ว นอนก่อน
แป๊บหนึ่ง อ่ะ เราก็นอนมั่ง เราสร้างบ้านดีกว่า ทำโครงบ้าน โครงบ้าน เฮ้ย อย่าไปแลกดิ อย่าไปกวนเขา เขากำลังผสม ไอ้ มีคู่กันอยู่ เฮ้ย ขึ้นหัวใจแล้ว อย่าไปยุ่งกับเขา
ผมไม่เข้าเขาเอง โอ้ลูกลูกโอ้ลูก เอ็น พีซีตัวเล็ก
มาแล้วเหรอ เยี่ยม ไป
ข่าวข่าวข่าวไม่เอาข่าว
เรามาทำโครงกันดีกว่า
ไม่เอาแครอท
เป็นสี่เหลี่ยมเลย ง่ายๆดี
ก็รอให้ เอ็น พี ซี โตแค่นั้นก็จบ
ทำบ้านเอ็น
เราเริ่ม
พี ซี เลยได้ไหมเนี่ย
เราเริ่มต้นเกาะเล็กๆแต่ตอนนี้เกาะใหญ่มาก
ใช่ เราไม่มีกระจกนะเนี่ย
อืม วางดินไปเลย
อืม ทำเป็นบ้าน เอ็น พี ซี เลยดี ปลูกต้นไม้เยอะๆ ลืมเลย ต้นไม้ ต้นไม้
วางดินไปเอาดินเพิ่ม
เอ้ย มีผึ้ง ผึ้งเกิด ใช่ปะ นี่ไง มีผึ้ง มีผึ้ง
โอ้
สองตัวเลย เราเลี้ยงผึ้งได้
ใครสนสนใจไปแลกของกับกลินบ้าง
อยากไปก็ไปสิ แล้วแต่ จะมีพิกลินเกิดไหมล่ะ
ไม่รู้จะไปก่อน
ไม่มีเหล็ก โอ้ ของเต็มเต็มตัวอีกแล้ว ไอของมันล้นตัวจังเลย ไม่พออะ เก็บไม่พอ
แล้วก็หาพี่กลิ้นกันเลย ผมได้เข้ามาในเนเธอร์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็โอ้
โอเค เดี๋ยวไม้พอ ตัดไม้ก่อน แล้วนายทำไมไม่มาช่วยกันเนี่ย ไม่เข้าใจ
อืม
ไอ้ บอกให้มาช่วยสร้างบ้าน ทำไมไม่มา
โอเค
ฮะ ทะเลเทไถจริงๆ ตะเลิดตะเลย ตะเลิดตะเลย ตะเลยตะเลย <laughs> มาช่วยสร้างบ้าน
อืม
คลิปนี้เราต้องสร้างบ้านให้เสร็จ ตัดไม้เร็ว เอา เอาไม้ไปปลูกเนี่ย ปลูกแล้วก็ตัดเยอะๆ
โอเค ไม้ ไม้ ปลูกตรงนี้ โอ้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 
นี่นะ เราจะทำเป็นบ้านของ เอ็น พี ซี ไปเลย
โอเคต้นไม้ปลูกใกล้เสร็จแล้วโอเคเสร็จแล้ว
เยอะๆเลย แล้วก็ตัด
มาก โอเค โอ้ต้นไม้ มันสวย ได้ลงไปไปเยอะ เนี่ยผมทำรองเท้าทอง รองเท้าทองมาให้ ทำไหม
ทำมา ทำแล้วก็ต้องใส่สิ
แล้วก็ตัดไม้ อืม เก็บเก็บเก็บ
เสร็จแล้ว ทำเป็นบ้าน หา เอ็น พี ซี เหมือนทำบ้าน N- เอ็น พี ซี อ่ะ
โอเค แต่ต้นไม้ แต่ที่ปลูกต้นไม้เยอะมาก แต่ผมก็ เก็บ
ตัดหน่อยดิ ปลูกแล้วก็ตัด
โอเค ตัด ต้นไม้อันสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่ตอนนี้ อืม ตัดตัด ปลูก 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 โอ้ โอ้ เกือบตายเพราะต้นไม้
เอ เสร็จแล้ว
เยอะไหมเนี่ย โอ้ โอ้ ติดต้นไม้ ติด เลย อีกอันมา ปลูกอีก ปลูกอีก น่าจะพอแล้วนะ มีเพิ่มมาอีก ตรงนี้น่าจะเต็มแล้ว งั้นก็ต้องไปปลูกตรงอื่น
เอ บ้าน
ปลูก
เสร็จแล้ว
ปลูกหน้าประตูเนเธอร์
เยี่ยม ไป
โอเค
เฮ้ย ขยายรัวๆ อย่าไปกวนเขานะ
ทำอะไรกันนะ
มีลูกเพิ่มไง สองคนแล้ว
ลูกเพิ่มเหรอ
เราจะได้ทำฟาร์มโกเลมสักที
เด็กมาจากไหนแล้วคนเดิม แล้ว โอ้ สองคน สองคนแล้ว โอ้ แหลกมาก แล้วก็ปลูกต้นไม้อีกเช่นเคย มันจะปลูกกลายเป็นสวนดอกดอกไม้ต้นไม้แล้วเนี่ย โอเค เยี่ยมยอด ไม่เลยแต่คิปเปอร์เนี่ย
เฮ้ย อะไรอะ
ระเบิดโดนระเบิด แก้ด่วนแก้ด่วน
เป็นไรเปล่า ฮะ
creeper ระเบิด รีบแก้รีบแก้ด่วน
มัน มันระเบิดได้
อะไร ที่มันอยู่ดีแล้วมันก็ระเบิดเลย
อย่าไปย่อตัวดิ ย่อตัวมันก็ระเบิดเราได้
เห็น
เวลา เวลาทำ อย่าไปย่อตัว ไม่งั้นมันเห็น
ซอมบี้
พอละ
ไอ้เจ้า creeper
โอเค บ้านเราก็เสร็จเรียบร้อย
เย่
มาดูบ้านไหม นอนด้วย เอ้า ไอเด็กนี่ มาแย่งบ้านเรา
มันยังเช้าอยู่เลยนะโอ้ยหิวมากผมไป Nether ได้ยังเนี่ย
ไปทำไม
ไป
ก็เราสร้างบ้านเสร็จแล้ว เราจะไปอีกทำไม ไม่ต้องไปหรอก
อ๋อนอนได้แล้วโอเคนอนเลย
โอเค ก็น่าจะพอแค่นี้แหละ โอเค เรามาปิดคลิปกันดีกว่า ก็บ้านของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะ แล้วก็มีเด็กดื้อมาอยู่ อุตส่าห์สร้าง
เด็กดื้อ
ก็สำหรับวันนี้
ก็
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ให้กันด้วย บาย
บาย